ให้วางเบาๆสบายแต่ถ้าบางท่านไม่คุ้นเคยกับการวางใจไว้ตรงกลางกายฐานที่เจ็เราจะเริ่มต้นที่ตรงไหนก่อนก็ได้ตรงที่เรามีความรู้สึกว่าสบาย ที่เราจะไม่ต้องกดลูกในตาลงไปดูเพราะบางคนเป็นอย่างนั้นเราอาจจะทำใจนิ่งเฉยๆจะไม่คำนึงถึงศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างนี้ไปก่อนก็ได้แต่เรารู้ว่าเป้าหมายของเราตอนสุดท้ายจะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ ราะว่าพรลัตตงไครยอยู่ตรงนั้นแต่บางท่านที่กดลูกดยตาไปดูก็ต้องแก้ในวิธีอย่างนี้เช่นอาจจะมาเริ่มต้นที่ฐานที่หนึ่งปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาตรงนั้นไปก่อนก็ได้หรือที่ฐานที่สองที่หัวตา รู้สึกตรงนี้จะง่ายง่ายกับหลายๆท่านเราจะนิ่งตรงนี้ไปก่อนก็ได้ฐานที่สองหญิงซ้ายชายขวาหรือใครถนัดฐานที่สามที่อยู่ที่กลางคักศีษะน่ะเราก็จะช้อนตาเหลือค้างขึ้นไปแล้วก็ปล่อยตาเป็นปกติ แต่ตรงนี้จะยากสักนิดหนึ่งสำหรับผู้ม่คุ้นเคยจะเลื่อนลองมาที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลักหรือมาที่ปากช่องคอหรือลูกกระเดือกเราก็ลองสำรวจดูสักฐานหนึ่งในเจ็ดฐานเนี่ย กลางท้องระดับสะดือคือฐานที่6หรือยกสูงขึ้นมาสองนึ้งฐานที่7ก็ได้ลองทบทวนดูว่าเราถนัดอย่างไหนเนี่ยเอาอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะไปก่อนไม่ได้ผิดหลักวิชาอะไรเพราะเรารู้เป้าหมายของเราแล้วเราจะไปที่ตรงไหน เมื่อเราอยู่คนละทิศคนละทางทิศเนื้อทิศใต้ตะวันออกตะวันตกผ่าคกลางแต่เราอยากจะมาวัดพระธรรมกายเนี่ยจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้แต่ตอนสุดท้ายแล้วก็มาวัดพระธรรมกายเราไม่เป้าหมายอยู่หรือจะวางนิ่งๆเดินไ่คำนึงว่าอยู่ที่ฐานตรงไหนก่อนก็ได้ให้รู้สึกว่ามันสบาย กระจายงเราก็ต้องเบิกบานจะนึกเป็นนิมิตเป็นภาพหรือไม่นึกเป็นนิมิตก็ได้เราเลือกเอาในตอนเบื้องต้นอย่างนี้นะเพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าเออการทำสมาธิมันก็มาม่ใชัยของยากอะไรมันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ให้เกิดความรู้สึกอย่างนี้ พอใจมันนิ่งๆน,นุ่มๆล้วบุญละไมสบายๆอาจจะมีสักแวบหนึ่งไม่ถึงนาทีรู้สึกเราโล่งไปตัวมันโล่งตัวมันขยายหรือตัวหายไปหรือตัวเบาๆลอยๆอ,อ่ะอย่างนี้ใช่ได้แล้วแม้ครั้งนั้นได้ไม่ถึงนาที หรือได้แค่นาทีเดียวคุ้มแล้วกับที่เราได้ลงทุนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็ทบทวนดูว่าเราทำอย่างไรเราถึงได้อย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้นอีกมันก็จะไปเป็นอย่างนั้นอีก จากหนึ่งนาทีก็ขยายมาเป็นสองนาทีสามนาทีขยายไปเรื่อยจนรกระทั่งเราเนืคุ้นเคยชำนานขึ้นคล่องขึ้นมันก็จะไปสู่จุดนั้นได้เร็วขึ้นเสมอทีดีบางครั้งเรานั่งชั่วโมงหนึ่ง ก็จะมาถึงตรงนี้ได้นะฟุ้งไปทั้งห้าสิบกวนาทีมาได้ตอนท้ายๆชั่วโมงแต่พอเราทำบ่อยๆซ้ำๆมันก็จะไปถึงจุดนั้นได้เร็วเข้าจากห้าสิบนาทีไปถึงก็เหลือ 40. ส,ส,สี่สิบนาทีสามสิบนาทียี่สิบนาทีสิบนาทีกระทั่งไม่ถึงสิบนาทีนะ เปถึงตรงนั้นขึ้นอยู่กับเราทบทวนดูว่าเราทำอย่างไรแล้วก็ให้ทำอย่างนั้นบ่อยๆก็สำคัญอย่าไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งไปจ้องไปกำกับไปบังคับเนี่ยมันศึกษาแล้วก็ฝึกฝนทำความเข้าใจ ในการทำสมาธิให้ดีจะรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอยู่ในวิสัยเราทำได้แต่เราไม่ได้ทำแล้วก็คิดกังบลไปก่อนล่วงหน้าท่านั้นเพราะการทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่องอยากอะไรมันก็คล้ายๆกับเรานึกถึงเรื่องอะไรที่สนุกสนุก แล้วเราเลนพลนไปในเรื่องนั้นแต่ไอ้นั้นมันพลินไปเรื่อยเปื่อยแต่ตรงนี้เราต้องการพลินในอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวซึ่งอารมณ์ตรงนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ให้หลักเอาไว้ว่าต้องสงัดจากกามสงัดจากอากุศลธรรม ก็จะเข้าถึงปฐมฌานที่ประกอบไปด้วยวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเมื่อถึงตรงนี้แล้วปิติจะทราบทรานไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัวทุกขุมทุกคนไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายที่ความปิติจะไม่แผ่ไปถึงนั่นเป็นหลักวิชานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องสง,งัดจากกามจากอากุศลธรรมคือใจมันต้องหยุดต้องนิ่งสบายนั่นแหละโดยเริ่มต้นอย่างที่ว่าเอาไว้กันเพราะฉะนั้นบ่ายนี้เราลองดูนะจ๊ะลองนิ่งๆเฉยๆเบาๆ หลับตาก็แค่ปุบรือตาไม่ทิ้งก็ปิดสนิทแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายแล้วก็ใจนิ่งนิ่งเย็นเย็นไม่มีความคิดอะไรนิ่งเฉยเฉยเหมือนไม่ได้ทำอะไรเราลองทำดูนะ้วจะนิ่งนิ่ง นุน่มมละมุนละมแล้วเดี๋ยวมันจะถูกปรับของมันไปเองปรับให้มันนิ่งแล้วมันจะดิ่งกั้ไปเองในกรณีที่มันนิ่งได้ระดับหนึ่งแล้วภาพเกิดขึ้นเราก็ต้องเฉยๆอย่างเดิม อย่าไปตื่นเต้นดีใจจนเกินขนาดให้ระง,งับความตื่นเต้นเอาไว้แต่ถ้าระง,งับไม่อยู่ก็ช่างมันยอมให้มันตื่นเต้นสักพักหนึ่งเพราะมันก็น่าตื่นเต้นเนื่องจากเราไม่นึกว่าคนอย่างเราจะเห็นแสงสว่างภายในเห็นดวงใสองค์พระใสใส มันก็น่าตื่นเต้นแต่ความตื่นเต้นมันก็มีข้อเสียคือทำให้เราภาพที่เราเห็นนั้มันหายไปนะเราก็ต้องเลือกดูว่าระหว่างเรายอมไม่ตื่นเต้นกับยอมตื่นเต้นเนี่ยเราควรจะเลือกอันไหนซึ่งนั่งในคราวถัดๆไปเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าเราเลือกขอไม่ตื่นเต้นดีกว่า พระจะทำให้แสงสว่างก็ยังอยู่ดวงใสๆก็ยังอยู่หรือองค์พระใสๆก็ยังอยู่หรือพุทธิเห็นตัวเองเห็นตัวเราเองก็ยังอยู่ทันทีที่เราหลับตาเบาๆขัดสมาธิคู่พลังคัดสมาธิอย่างนี้ กายตั้งตรงถ้าก,กรรมความสำเร็จที่จะเข้าถึงพระรัตระายในตัวเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้เราได้เพียงน,นั่งหลับตานิ่งสบายผ่อนคลายไม่ได้คิดอะไรทำทเฉย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปสู่ตรงนั้นบางทีมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาในกรณีที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนประณีตเหนือธรรมชาติเราไม่จะเข้าใจว่ามันเอื้อมไม่ถึงมือมันสั้นเอื้อมไม่ถึง แต่ความจริงเหมือนเส้นผมบางภูเขาเส้นผมมันบางดูแตตาเรามองไม่เห็นภูเขาลูกตโตก็เหมือนกันว่าหยุดอย่างเดียวนี่แหละที่จะทำให้เราเข้าถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ภายในบางทีเราไมา่ค่อยจะเชื่อว่าเอ้มันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมะเป็นของลึกซึ้งแต่เข้าถึงได้อย่างง,ง่ายๆถ้าทำถูกหลักวิชาคือทำให้มันมง่ายๆมันก็จะง่ายถ้าทำของง่ายให้มันยากมันก็ยากยากง่ายมันก็อยู่ที่เราเนี่แหละจะทำให้มันยากก็ได้ทำให้มันง่ายก็ได้ เราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าบุญเราถึงหรือไม่ถึงถ้าบุญไม่ถึงเราก็มาไม่ถึงตรงนี้มันเลือแต่ว่ามันถูกวิธีหรือเปล่าสติสบายสม่ำเสมอต่อเนื่องกันไหมถ้าต่อเนื่องก็ได้เพราะนั้นอากาศกำลังดีดีกำลังสบาย เราลองวางใจนิ่งๆดูนะจ๊ะเราสำหรับผู้ทีถนัดในการนึกภาพก่อน,นึกไปถ้านึกแล้วสบายจะเป็นองค์พระแก้วใสๆหรือองค์พระองค์ใดองค์หนึ่งที่เราคุ้นเคยก็ได้องค์ใหญ่องค์เล็ก หลูปลลักษณะหลากหลายให้ก็เอาเถอะนึกเอาไม่ชัดไม่เป็นไรเราต้องการความนิ่งให้ใจอยู่กับอารมณ์มีพระเป็นอารมณ์ไม่เกี่ยวกับชัดหรือไม่ชัดเอาแบบมีความรู้สึกว่ามีพระในตัวหรือพระครอบตัวเราหรือเราเป็นพระอะไรอย่างนั้นก็ได้เพื่อใจจะได้นิ่ง หรือจะเป็นดวงใสๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพรสักเม็ดดืองแก้วกลมมาลุกเป็นปองเง้นกลมเนี่ยเอาอย่างเดียวสมาธีนึกดวงแก้วก็ไปเห็นองค์พระขึ้นมาหรือนึกองค์พระ กับเห็นโดงแก้วหรือเป็นอย่างอื่นภาพอะไรเกิดขึ้นกับช่างเราก็ดูเฉยเฉยดูอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น